สวัสดีนะคะ พบกับช่องต๋อมแต๋ม Channel นะคะ ก็ มื้อนี้ขุดหลุมปลูกกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพดิน ที่กำลังเฮ็ด กำลังสิปลูกกล้วยน่าจะได้อยู่ประมาณ สิบห้าเซนนะคะประมาณสิบห้าสิบหกประมาณนี้แหละค่ะสิบห้าถึงยี่สิบเซน มันเป็นดิน ดินแบบ ดินดินดานนะคะ ดินดานผสมกับดินเหนียว เวลาหนาถึกฝนนี่คือ เหนียวแบบติดติดจอบติดหยังเลยนะคะ นี่คือขุดได้ ขนาดขุดยังแบบค่อยๆขุดไปนะคะ ก็ต้องบำรุงหลายคือกันนะคะนี่ ต้นกล้วยที่ปลูกแบบแต่ละต้นแห้งนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะปลูกถั่วพุ่มไปพร้อม แล้วก็เดี๋ยวจะขุดขุดหลุมไว้ปลูกกล้วยนะคะ สั่งน้าไว้แล้วบ่แม่นสั่งนะบอกน้าไว้ขุดให้ขุดหน่อกล้วยไว้ให้ ก็จะ ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> โอเคนะคะ